CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิงครับ
วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Deck Battle ครับพี่ปิ้นแล้วก็ชุด
ครับ
Mega Dream ออกมานะครับผมหลายๆคนจะเห็นแล้วว่ามันมีการ์ดจากชุดสายใยแห่งโชคชะตาโปเกมอนที่มาพร้อมเทรนเนอร์
อ่า ใช่ ใช่
แล้วก็มีเทรนเนอร์คนใหม่มาด้วยครับผมพี่นุ๊กนี่เลยใฝ่หามากคนนี้น้องคานาริโปเกมอนไฟฟ้าจากภาค Legends ซี เอ
แต่แต่เขาไม่อยู่ในสายใยนะ
เออเขามากันคนนี้นันจโมเน่เรามีคนอ๋อโปเกมอนไฟฟ้าโปเกมอนไฟฟ้านะเราเล่น
อุ้ยอ๋อ อ่า
deck สาวๆกันดีกว่า
อ่าเพราะโปเกมอนเขาอยู่คลิปที่แล้วนะที่ที่เพิ่งถ่ายไปที่เพิ่งลงไปนะ
ไอชีวิลูดอนนะนะ
ใช่ของเขา
<laughs> เออใช่ใช่ไม่เป็นไรวันนี้พาเทรนเนอร์มาก่อนนะครับมาช่วย
ใช่
deck ไฟฟ้าของนันจโมหน่อย
อ๋อ อ่าถ้าคนเล่นเกมมาแล้วจะรู้นะว่ามันมันตลกอะ <laughs> เออ
อ่า ไม่นะคุณตาเออ spoil spoil
เออตอนเห็นนี่คิวชนเลยอะไรนะ
ตอนนี้ขึ้นขึ้นเป็นนี่เลยนะคนที่รู้คนที่ไม่รู้อะ
ใช่ โอเคพี่นุ๊กมาเป็นสายใย partner พี่ปิ้นมาแบบลุยเดี่ยวโซเบตไม่มีพวกอยู่คนเดียว
ครับ โอ้
เป็น
ไม่นะมีพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นพวกนะในฤดูต่างอ่ะ
มีนักดาบเดียวดาย ข้ามวันข้ามคืน
อย่างเบียวอ่ะ เอาละครับผมมาการมาดูการ battle แบบสนุกสนานของเราดีกว่า
ได้แล้ว
นะครับผมระหว่างนาจโนนาจโมกับคานาริ
ครับ
กับปะทะกับโซเบต
ใช่
อ่า
มันจะเป็นยังไง
เออว่ะโซเบตไม่มีเทรนเนอร์ด้วยนะ
ไม่มีมีจริงมีมีในการ์ตูนอเมจิโอ
ใช่ตา ตา อ๋อไม่
ชื่ออเมจิโอ
อาอ่า
ตัวร้ายในการ์ตู่นแต่ว่าเป็นตัวร้ายซีซั่นแรกซีซั่นที่เหลือเป็นตัวดีละ
อ่า อ๋อพี่นุ๊กไปฝังใจกับไอ้ไอ้การ์ตูนที่เขามาเป็นโซเบตกับ กับกับเออนั่นน่ะตัว
อ๋ออ๋อใช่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 ไม่มีไม่มี
อีกตัวหนึ่งก็ตัวน่าสงสารเขาเหมือนกันนะ
อ่าคุณเล่น
อากูเลนอาร์เมอร์โอ้โหลืมชื่อ
อ่า ถ้าในการ์ตูนอยู่กับนางเอก
อ๋อเหรอ
ริโกะได้คุณเล่นอาร์เมอร์
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเคโอเคครับผมมามา
เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ดู battle กันมาอ่ะคุยกันไปตัดกันไปเสร็จแล้วเนี่ย
เอาละครับพี่นุ๊กหัวหรือก้อย
หน้าพิกาจู
หน้าปิกาจูคือหัว ออกก้อยเออว่ะผมต้องเริ่มก่อนเริ่มหลังว่ะเด็กนี้ถ้าเริ่มก่อนคือเราจะได้ปึ๊ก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 ถ้าเริ่มหลังเราตีได้นี่หว่า
นะอ๋อพระอาทิตย์
ผมเริ่มหลังดีกว่า
โอเคได้ป่ะ เริ่ม battle ไคเดน
คาโบตีไม่ได้ละ
อ๋อ <laughs> โอเค พอเดินจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
<laughs>
โปฟินมิตรภาพ
ครับ
<laughs>
<laughs> แม่ นิดเดียวเอง
ถ้าตีได้ก็เลือกเป้าไม่ได้หรอกนะโอ้ยไม่ใช่ถ้าตีได้ก็เลือกเป้าไม่ได้หรอกนะโปฟินมิตรภาพผมเลือกเป็นโปเกมอนไม่ เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองตัวเลือกเป็นไคเดนกับซูพิคาของนันจโม
ครับ จะตีได้จริงไหมเดี๋ยวรู้กันตรงนี้แหละ
ใช่แล้วชึบชึบเผื่อโตไม่ได้ก็เหรอแต่ว่าต้องใช้ตีเยอะอยู่ดีโตเป็นคนนี้บ้าบ้าบ้าบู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 หลังจากการคำนวณผ่านดีกว่า
อุ้ยผ่านเลยด้วย
ใช่ผ่านเลย
เข้าเทอมผมจัว
ครับ
ครับ โซล็อก
ครับ
ขอดูอีกทีเพื่อความแน่ใจ
ได้เลย
<laughs> ผมใช้เนสบอล
ได้เลย
เลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลงไปเลยครับ
ได้เลยครับ
อ่าตัวนั้นมีชื่อว่าไปไหนอ่ะ
<laughs> เพื่อนหาย
มา <laughs> เห็นเขาตั้งนกอะอยากตั้งนกบ้างอะนกหาย
<laughs> ฮิลิงโก ลาก่อน
<laughs> อยากโจกไม่อยากโจสาม เดี๋ยวก่อนนะครับ
ค่อยๆทิ้งไปนะ
ผมใช้นี่ก่อนเลย
ครับ
Perfect Mixer
โอเค
ฮึบเลือกการ์ดในเด็กห้าใบ
ครับ
ทิ้งลงกองทิ้งไปเลย
ได้เลย ถ้ามีเปจะเป็นตัวโปเกมอนมีมีกฎเอ้ยมีโปเกมอนที่ต้องใช้
ไม่มี
ดังนั้นก็จี้ล้วน
จี้ล้วนห้าใบ ผมผมเริ่มหลังใช่ไหมใช่
ใช่แล้ว ใช้ support ได้
<laughs> ไม่มี
จัวหาก่อน
แย่แล้วทุกคนความสามารถครับ
ครับ
ลูน่าไซเคิลทิ้งการ์ดบนมือทิ้งพลังงานพื้นฐานต่อสู้หนึ่งใบ
ครับ ครับ
จั่วสาม ผมเลือกเป้าได้พี่นุ๊กแต่ตีไม่ได้
อ้าว ลงไม่ได้
ไฮเปอร์บอลเลยครับ
ครับ
ถุงเหล็ก
โอ้ย เออเลือกเป้าไม่ได้จริงด้วย
<laughs> ไม่ไม่
โอเค
กับลูน่าโทนครับ
ครับ
search เป็น
อีคีลิงโก
ไม่มี มีมันมาตั้งแต่เน็ตบอลแล้ว
โดนแซวไปเรื่อยอะ
ผมอยากเอาออกมาใจจะขาด เชิญหน้าคาโบผมตายปะ ผมผ่านก็ได้ครับ ไม่เป็นผมมีอีกตัวแล้วผมสบายใจแล้ว
เข้า turn จั่ว มาทำไมนะ เอาละเริ่มที่น้องคนแรกเลย support คานาริ
ครับ
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับผมซึ่งคาดว่าไม่น่าได้ใช้แล้วไฮเปอร์บอลเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ได้ใช้หรอกครับพี่
คานาริครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดโปเกมอนไฟฟ้าสูงสุดสี่ใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ เปี้ยง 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 นี่
ไม่มีฮาราบาลีอ๋อแปลว่ามีอยู่แล้ว
แสดงว่ามีอยู่แล้ว ทิ้งไฮเปอร์บอลด้วยนะ
<laughs> แล้วทิ้งไฮโบบอลเนี่ยก็คือมีอยู่แล้วอะมีอยู่บนมืออยู่แล้ว
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเรากดไปเป็นครับ นุกวิวัฒนาการ ไคเดนเป็นไทไคเดน
ครับ
ไทไคเดน วิวัฒนาการซูพิคาเป็นฮาราบารี บิลี่บิลี่ดามะ แล้วก็ซูพิคาอีกหนึ่งตัวครับ แจ่มแจ่ม
ผมตาลอยทุกคน
ความสามารถ Electric Steamer ติดพลังงานไฟฟ้าจากบนมือครับผม ให้กับโปเกมอนของนันจาโมกี่ครั้งก็ได้ใน turn ฝ่ายเรา
ครับ
ทีนี้ไทไคเดนสองใบเลย
ครับ
ปุ๊บใช่ เพราะตัวหนึ่งต้องใบหนึ่งต้องใช้ตอนนี้นะ <laughs> ถอดพลังงานครับ
ครับ
Flash Draw ทิ้งพลังงานจากที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้หนึ่งใบ จั่วให้มือเป็นหก มือสอง จั่วสี่
ครับ
สอง เฮ้มัน มัน อ๋อ มัน มันตีได้มันตีขอโทษ ขอโทษ ตกใจ ผิดจังหวะไปหน่อยเออ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเป็นว่ามันตีไม่ได้ได้ไหม
<laughs> มันตีได้ มันตีได้ เออ Flash เอ่อ Electric Steamer แต่ให้ไทไคเดนหนึ่งใบ อ่ะ เตะให้บิลิ บิลิดามะหนึ่งใบ
ครับ
แล้ว Flash Draw
ครับ
ทิ้งไป จั่วหนึ่ง จั่วสองปึ๊บ
โจไม่หยุดเลยทุกคนช่วยด้วย
อึ๊บ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับผม หนี เอาบิลิบิลิดามาขึ้นไป
ครับ
ใช้กู้คืนพลังงานพิเศษ
ครับ
ทิ้งการ์ดสองใบครับผม กู้คืนพลังงานพิเศษทิ้งการ์ดสองใบแล้วก็หยิบพลังงานจากกองทิ้งได้สูงสุดสี่ใบพี่นุกหยิบสามใบเพราะว่าใบนี้จะหยิบไม่ได้
ใช่พอเพิ่งทิ้ง
ใช่เป็นการที่มึงทิ้งไปติด Electric Steamer ไม่ได้ใช้เลยนะ
เอาออกก็ได้
Electric Electric Steamer นี่เนี่ยนี่เน
โอ้ยติดร่อจั่ว
มาแล้วโจมตี
ลาก่อน
Chain Bolt ยี่สิบบวกครับผมยี่สิบคูณจำนวนพลังงานไฟฟ้าที่ติดอยู่กับโปเกมอนของนันจโมตอนนี้มีสี่ใบก็เป็นแปดสิบบวกยี่สิบ หนึ่งร้อย damage โจมตี
โอ้มันยี่สิบบวกด้วยเหรอ
ยี่สิบบวกยี่สิบบวก
ผมนึกว่ายี่สิบคูณ ผมก็เลยหยิบมันก็แปดสิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหมดสภาพครับ
ในการได้มาหนึ่งใบครับ
ผมเอาโซล็อกขึ้นไปเข้าเธอผมจัว
ได้เลย อือ
ความสามารถอ๋อไม่ใช่ขอโทษครับวิวัฒนาการเลย
ครับ
แล้วก็ลงคิจิคิสึ
ได้เลย
ความสามารถคิจิคิสึครับพลิกวิกฤตจั่วสามใบถ้าเธอนี้แล้วมีโปเกมอนหมดสภาพเฮ้อ
ครับ ได้เลย เฮ้อหนึ่งที
ผมใช้ค้องต่อสู้เลยครับ
ได้เลยครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานหรือพลังงานพื้นฐานต่อสู้ขึ้นมือ
ได้เลย เออ
เอาโซล็อกออกมาครับ
โอ้ยจะตีด้วยโซล็อกรัวๆเหรอ
ผมก็อยากเอาโซเบตตีหน้าแต่ผมกลัวมันขึ้นไปเปี้ยงแล้วพั่วตายมันงงเหมือนกันนะ
หน้ามึนเลย เออ
ลูน่าไซเคิลก่อน
ได้เลย
ทิ้งครับจั่วสามใบ
ได้ครับ โอเค
เลิกเลิกจั่วซับเลิกจั่วพลังงานสักที
น่าสงสารนะครับ
เนตบอลครับ
ได้เลย
อ่ามีคาโบอีกตัวรู้สึกสบายใจแล้ว
โอเคได้
อยากให้ตัดเลยครับ
ได้เลยครับ
ไฮเปอร์บอล
เออ
search โปเกมอนหนึ่งตัว อ่ะสิพี่รีมือผมเลย search มา search มาให้เห็นนี่แหละ
มือมันรีไปก็มือเป็นหกใบอยู่ดีอะ
ไม่ ไม่กักทั้งนั้น search มันโชว์หมด
ไม่ใหญ่บอลทิ้งจี้ก็บอกมา
ลงโซโล่อีกตัว
ได้เลย
เออรู้ทันกันไปหมดแย่จริง อย่าเล่นกันเยอะดิ โอ้ยมันมีพลังงานเต็มหลุมเลยเดี๋ยวไม่รู้ เรื่องเท่าไหร่ครับเจ็ด
เลือดเจ็ดสิบ แค่นี้แหละ ไป
เฮ้ยผมเล่นผิดหรือเปล่าวะ แย่ละ ผมตีเลยครับ
ครับ
คอสโมบีมเจ็ดสิบ
โอเค
damage
โอ้ย
อ่าไม่มีจุดอ่อนต้านทานแต่จะตีได้ต้องมีลูน่าโทนบนสนามนี่
ครับ ได้เลยครับผมเจ็ดสิบ damage บิลลี่บิลลี่ดามาหมดสภาพ
การ์ดรางวัลหนึ่งใบครับโอ้โห
โอ้พี่นุ๊กเอาฮาราบรีขึ้นไป
หยิบไพ่แล้วมันสุดยอดการเลยมันขี้เด็กเลยผมบอกเลย
<laughs> คิดแทกเลย เข้าเดินจงกันถึงไป โอ้เอาละครับเพราะงั้นพี่นุกเริ่มจาก Electric Steamer ติดพลังงานให้ตัวเองก่อน
ครับ
ใช้คันเบ็ดชั้นยอดครับเก็บบิลลี่บิลลี่ดามากับพลังงานไฟฟ้าสองใบกับเข้า deck
ครับ
แล้วสับต้องการพลังงานสี่ใบ แล้วก็สองสอง
ตีตีใครอ่ะ
ตีตัวหน้าตีตัวหน้าตีตัวหน้า
ตีคิจิเหรออ๋อตกใจ นึกว่าตีคิจิ
อ่ะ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  อยากให้ลุ้นตีคิจิก็ได้ก็ได้ก็ได้ทิ้งใบหนึ่ง
ตีตัวหน้าแหละดีแล้ว
เอาเหรอ เอาไม่เห็นถามแปดดอ ทิ้งจั่วสาม
อย่าตีคิจิเลยถือว่าผมขอละ
ชุบชุบ ฮ่าติดพลังงานด้วยพลังงานเอ้ยด้วยความสามารถ Electric Steamer ครับ
ครับ
ฮักโคซิตี้
ครับ
ฮักโคซิตี้บอกว่าเก็บพลังงานไฟฟ้าสูงสุดสองใบจากกองทิ้งเออกลับขึ้นมือ
ครับ
เออ ใช่ไหม
ใช่ใช่แหละครับ
<laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าถ้าจั่วให้เป็นหกตอนนี้ พี่นุกจะ ไม่เหลืออะไรเลยนะไม่เป็นไรแต่ว่าไพรจะนำแบบนำไปคำสั่งของบอส ชิจิกิซึเอ็กซ์ ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เลยครับ
ไม่ตีตัวนี้ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยไม่แพ้แพ้หมัดด้วยเหรอ นี่เป็นไก่โดนี่ทันเดอร์โบตูมสองร้อยสามสิบ damage
เออ
เธอน่าจะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ครับ
ไม่ตีตัวนี้ได้ไหม สองร้อยสามสิบ
<laughs> กันเลยว่าสองใบครับ
แย่ละ ผมเอานี่ขึ้นไป
<laughs> เฮ้ย แม่มีกี่ใบนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงอ่ะผมนับนับแล้วมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยเก้าใบ
สิบแปดยี่สิบเอ็ด
สิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสามเท่านั้น
ได้อุ้ยนิดเดียวอีกสองเก้า
เข้าเทิร์น
ทัน
จัว
เออ ดูหน้าล็อกทิ้งต่อสู้หนึ่งใบ
โต
อ่าลงไปก่อน
นี่แหละครับทุกคนที่ผมบอกแล้วว่าผมเล่นผิด
เพราะว่า
ผมทิ้งหมัดไปหมดเลยผมถือจี้ไฟไว้ <laughs>
<laughs>
ผมถึงบอกไงว่าอย่าตีนกได้ไหม
เออ <laughs> แย่แล้ว
แย่ละแล้วผมบอกเลยไพ่การ์ดที่ผมหยิบมานี่ผมสามารถโชว์ได้
เพราะว่า
มันเป็น key deck
อ่าฮะ
สมุดบันทึกเพื่อนพี่เห็นผมใช้ support สักใบหรือยัง
ก็จริง แย่แล้ว
เปิดเปิดรู้มายังไม่ใช่สักใบเลยดีกว่า
ตอนแรกอ่ะพี่นุ๊กก็จะตีตัวหน้าแหละ แต่ว่าปิ้นท้าทายอ่ะก็กดจั่วสาม
จำไว้อย่าทักนะครับทุกคนอย่าทัก แย่แล้ว
<laughs> มันจั่วได้อาโคซิตี้อ่ะไม่งั้นไม่ได้พลังงานพี่ก็พี่นุ๊กก็ตีไม่ออกอะนะ
ง่ายจะตายเกมเนี้ยนี่แน่ คอสโมบีมผ่าน
<laughs> เอาจริง ตอนนั้นจั่ว
มันได้แค่นี้
ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลย
อ่าพี่คิดว่าผมจะน็อกพี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ผมก็อยากน็อกแหละ
อ่ะลงไคเดนหนึ่งตัวที่ตำแหน่งเบนครับผม
ครับ
เดี๋ยวมือพี่ปิ้นดีพี่นุกเก็บด้วยอย่างนี้ดีกว่าปณิธานของลิเลีย
เฮ้ยสบายมือผมเทพอยู่แล้ว
เออมีอะไรจะโบยอยู่แล้วนะ
เออโดนบุรีช่วยด้วย
เก็บกลับเข้ากองสับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่
แล้วจั่วให้มือเป็นหกใบ
ผมลองนั่งเล่นดินี้มาสักพักอะ
ครับ
ก่อนหน้านี้
ครับ
ก็เกิดคำถามในหัวตลอดเลยว่า เล่นยังไงวะ
เด็กทางตรงแล้วแล้วคนที่ติดแบบตำแหน่งสูงๆนี่สุดยอดเลยนะ
ผม เออผมเล่นไม่ได้อะ
เออ ครับสับเข้ากองไปแล้วจั่วใหม่หกใบ
ผมสับด้วยได้ไหม
มา <laughs> ฟาวนะฟาวอ่ะวิวัฒนาการสุพิคา ว่างวิลิวิลิดามะใช้ support ไปแล้วไม่มีพลังงานในหลุมไม่เป็นไรอ่ะสองใบ ทิ้ง ไป วิลิวิลิดามะขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้
เอาตัวโน้นกลับมาได้ไหม
ผมกลับมาแล้วครับ Flash Draw ทิ้งพลังงานไฟฟ้า จั่วสองหนึ่งสองใช้ไม่ได้แล้ว
นี่มันมือไม่หมดเลยอ่ะ
ฮักโคซิตี้ครับเก็บพลังงานไฟฟ้าออกไปชึบชึบ
อ๋อ
แล้วติดให้กับบิลิบิลิดามะ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ตายหรือเปล่า
ไม่ตายจริงเหรอ
มันร้อยสิบไง สองสี่หกแปด
โอ้ยหนึ่งร้อยใช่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 
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะถ้างั้น งั้นชึบชึบถูกแล้วสองใบอ่ะ อุ้ยมันเหลือใบเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวเล่นผิดครับขอโทษอ่า เออเดี๋ยวไปแก้ก็ได้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเรารอดทุกคน
มันแก้แล้วมันเปลืองเกินอ่ะ มันแก้แล้วเดี๋ยวมันด็อกโคเมดไม่ได้อ่ะ
แต่ว่าดีใจไปก็เท่านั้นนะผมบอกเลยจากมือผมตอนเนี้ยจั่วโอ้โห เก่งโคตรเก่ง ขอโทษนะ แม่
โอ้มา
จั่วจั่วทุกจี้อ่ะยกเว้นจี้หมัด นี่จั่วเจ็ตเอเนจี
เหมือนกันล่ะก็ถมอีกใบหนึ่งไง
ตี
โอ้ย
เจ็ดสิบ damage ได้
โอ้ยขอโทษ
อย่างน้อยได้ไพ่อีกใบมาลุ้น ฮึบโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เอาล่ะถ้าเกิดเก็บไพ่ได้สองไพ่นี้ก็น่าจะได้แหละนะเพราะว่าตัวตัวนี้ไม่เจ็บ
สองสองไพ่
เข้าเทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
นันจมูน่าจะดีที่สุดใช่นันจมูดีที่สุดเลยตัวนี้ เพราะว่ามือแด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 อ่ะพี่นุกติดพลังงานจากความสามารถของ Electric Steamer ครับ
ครับ
พี่นุกใจดีนันจมูเลย
กลัว กลัวไอ้ที่ได้มาจะไม่มีแล้วอ่ะอุตส่าห์หยิบได้จากตรงนี้อ่ะ ถ้าไม่มีคือขำอ่ะ
เหมือนรู้เลยนะ
ไม่มีคือขำนะผมบอกเลย
เหมือนรู้เลยนะอ่ะสับมือลงใต้กองจั่วใหม่สามใบหนึ่งโอฟินมิตรภาพเลือกเป็นบิลลี่บิลลี่ดามามาวาง
ไม่เอาตัวนี้ได้ไหม
นกติดพลังงานจากความสามารถ Electric Steamer ครับ
ครับ
จะใช้ Flash Draw
ครับ โอเคครับ
ทิ้งไป
ครับ
จั่วให้มันเป็นหกมือหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้จั่วได้ทุก turn แบบนี้เก่ง
จั่วเยอะมากอะจั่วแบบ
ใช่อ่าตอนแรกเรากลัวว่าจะไม่มีพลังงานตีเรามีแล้ว Electric Steamer นะ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าเกิดเปิดมา turn แรกก็จะจับช็อกๆหน่อยโอ้ยดีใจดีใจอ่าไป Flash Draw ปุ๊บทิ้งไป
ผมขับจริงๆ
หนึ่ง สอง สามสี่ ชุบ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  ทำไมอีนกอีกตัวนึงมันโตยากโตเย็น ตีนี้ตัวนี้โอเค้
พอแล ว
ไป Thunderbolt โหเหลือเลือดสิบ นี่แน่
เอาว่ามันหมดสภาพอะครับทุกคนนะ
ตุ้ม ได้ครับได้มาหนึ่งใบแฮ่โตได้แล้ว
ผมเอาโซเบกขึ้นไปครับ
ได้เลยครับ
เข้าเดินผมจั่ว ผมผมไม่ได้จะโชว์พี่นุ๊ก
ว่า
ผมจั่วได้ใบอาร์แล้ว
เฮ้ย
แต่ไม่ถึง
สามไพ่นะ <laughs> ไปไม่ถึงอยู่ดี
แล้วก็ผมมีพลังงานไฟหนึ่งใบ
ครับ
ผมมีพลังงานในหลุมกี่ใบขออนุญาตนับนะครับเลือดมันสองร้อยแปดสิบ
ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองร้อยแล้วนี่สองร้อยสามสิบ ต้องใช้อีกสองใบใช่ป่ะ
สามใบ
เอ้ยโอ้สองใบไม่ได้สองใบได้สองเจ็ดต้องอีกสามใบ
สามใบสามใบ
ผมขอใช้ Hyper Ball ก่อน
ได้เลยทิ้งจีจี้
ผม ผมกลัวมาก กลัวว่าทิ้งอันนี้ไปแล้วผมจะไม่มีอีก
เฮ้ยแต่ตีไม่ตายมันก็เหมือนกันหรือเปล่า
แต่ถ้าผมตีตายผมยังพอได้ลุ้นไง
อ่า
อ่าแต่ผมกลัวทิ้งไปแล้วผมจะจั่วไม่เจอแล้วผมจะตีไม่ได้ตีไม่ตาย ตีไม่ได้
อ่า
หรืออีกกรณีหนึ่งคือไม่ทิ้งแปะไปเลยแต่จั่วมาทิ้งไม่ได้
<laughs> เออก็จริง ก็จริงเพราะฉะนั้นพี่ลูกเชียร์ให้ทิ้งไปก่อนเพราะว่าตีไม่ตายก็มีค่าเท่ากัน
ใช่ เรายังมีเปลเรายังมีเปล
ใช่ตีตีไม่ตายมีค่าเท่ากัน
อ่าทิ้งไปไฮเปอร์บอลครับหาโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือ
มันจะได้อะไรนะนึกไม่ออกเลยอ่ะ
ได้ได้อ่าเนี่ยมีแบบมา
เออใช่มันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่มีคิติคิกิสึเออก็ก็ไปแล้วอ่ะ
ฮึบ
โอเค
ขึ้นมือ
ขึ้นมือ
ตอนนี้มีสิบเอ็ดเท่ากับเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบห้าขาดสองใบ
ใช่แล้ว เฮ้ย
งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ
มีภาพมีภาพ
ทิ้งไปเลย
โอเคอย่างนี้มีภาพ
จวดเจ็ดจวดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดว้าว ตีได้ไหมเนี่ย รู้หนึ่งนะ
สิบเอ็ด
เฮ้ยผมทิ้งได้ใบ อยู่ไหนนะลูน่าไซเคิลครับ
ครับเออตัวสาม
หนึ่ง สอง สาม รอดแล้ว
<laughs>
ไม่เคยเล่น deck อะไรเหนื่อยเท่านี้มาก่อนเลย พาชนะผืนไปพีครับ
ได้ครับ
นี่ตีได้แล้วทุกคน
ภูมิใจอะไรวะ
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใส่การ support ที่ชื่อว่าเซยุ นี่
<laughs> สาม
จะจบเกมอยู่แล้ว
สามไม่กลัว อยู่ด้วยกันเสมอ
ทุกคนไปย้อนดูได้เลยครับ อะไรก็ตามที่ผมใส่เซยุถ้ามันไม่มาทีเดียวกันอ่ะมันก็หายไปทีเดียวกันเหมือนกัน
ใช่ สามแม่ครัวไง
เหลือจะเชื่อ อะไรอยู่เนี่ย
ได้เลยมา
นี่ทางเกมนะครับงานวิจัยเมื่อกี้คือ support ใบแรก
เย่โอ้งั้นรอดเลย
ห้าสิบ
สิบสามยี่สิบหกยี่สิบเก้าแล้ว
สิบสามยี่สิบหกยี่สิบเก้า ถึงเวลาของเราแล้วทุกคนติดพลังงานจากมือเย่
เย่
ได้ไพ่ละจริงๆอีกไพ่หนึ่งมันไม่น่าได้หรอกถ้าพี่นุ๊กไม่ได้นับผิดอ่ะ
<laughs>
มันก็เลยได้แบบงงๆ ตีเลยครับห้วงลึกแห่งเปลวเพลิง
เออ ครับ
หนึ่งพลังงานไฟครับสามสิบบวกยี่สิบคูณพลังงานในกองทิ้ง
ครับ
ปิ้นมีสิบสามใบ
ครับ
ยี่สิบหกบวกสามสิบ สองร้อยเก้าสิบ damage
ครับ
เฮ้ยเราเราเหลือสองไพ่สุดท้ายมันไม่ยากแล้ว
บริการดีซะด้วย
นี่ผมวางให้ผมวางให้
<laughs> หมดสภาพครับผมมาลาบารี
อ๋อ
ไปบิลลี่บิลลี่รามาขึ้นไป
เออมันอยู่ในไพ่หมดเลย
<laughs>
หายครับ
เข้าเถิดโจการ์ดหนึ่งใบ วิวัฒนาการก่อนเลยใครเด่น
โอ้ยตัวสามตัวแล้ว
ใช่แล้ว
ตอนเหลือสองไพ่เย้
ติดพลังงานด้วยความสามารถของ Electric Streamer ของตัวนี้
ครับ
ยังเหลือสองตัวตกใจเหมือนกันหันมาหายหายหาย และ นั่นจะโมไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยวู้
แย่ละ
ถ้าน็อกได้ก็เก่งน็อกไม่ได้ไม่เป็นไร
เออผม
เดี๋ยวสองใบ
แต่ได้ผมเหลือ support เยอะทุกคนก็เห็น
ได้อุ๊ย
เนี่ยเพียบผมบอกแล้วนะสามสาวเต็ม โจไงก็เจอ
ฟึบ แยกไว้สามใบแบบนี้ คันเบ็ดชั้นยอด
ครับ
เก็บสามใบกลับเข้ากล่อง
ครับ
โปรฟินมิตรภาพ
ครับ
เอ๊
ใครบอกเด็กคาราบาลีผมตีมือ
<laughs> ติด
เจอ
ไม่มี Electric Steamer ผมเจ๊งเลยนะ
เจอแต่บิลลี่ดราม่ายังงงไปหมดเลยเนี่ย
<laughs>
เลิกเอาหนึ่งไพ่มาตีผมที โอ้โหแล้วจั่วอีกเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่ะ ไป
ไม่ไหวแล้ว ถ้าโจได้กู้คืนผมตายไหม
<laughs> ไทคเดน จั่วให้เต็มหก
โอ้โห
สามสี่ห้าหกใบโอ้โหอย่างเก่ง
โอ้
Flash Draw ชเวฟสองใบ สองใบ ได้หนึ่งใบติดให้ Electric Steamer ชึบชึบ
ครับ
แล้วนี่โปเกเกียร์มันจะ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  สับสับสับ อ่านี่ครับ ไปอีกทีนี้ จัวหนึ่งสอง สามชึบชึบชึบอ่ะได้มาหนึ่งใบ Electric Steamer ไปก่อน
ครับ
กู้คืนพลังงานพิเศษ ทิ้งฮักโกซิตี้กับปณิธานของลิเลียทิ้งไว้
<laughs> ตาย
กู้คืนพลังงานพิเศษหนึ่งสอง
ตายไหมนะ
สามสี่
เริ่มใจคอไม่ดีอันนี้ได้อีกสองเป็นห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
อ่าใช่ยังรอดอยู่
หรือเปล่า หรือเปล่า
อ่าติดให้ตัวหลังสองใบครับจึ๊กจึ๊ก
ครับ
ติดให้ตัวนี้สองติดให้ตัวนี้ตัวละใบนี่
ครับ
สองสี่หกแปดตีว่าสิบก็ได้อ่ะสองร้อย สองร้อย
สอง
สี่สิบ
เก้า
เฮ้ยยังไม่ถึง
สิบ
ขอต้องอีกที ไป จั่วหนึ่ง สองสามสี่ เฮ้ย <laughs> จี้ล้วน <laughs> มันเหลือแต่จี้แล้วพี่ปิ้น ฮักโคซิตี้ครับผมเก็บพลังงานไฟฟ้าอีกสองใบจากหลุม นี่ไปเลยในเมื่อเราสำเร็จโทษได้แล้วแล้วก็ Electric Steamer ห้าที
ถึงหรือเปล่านับดีๆนะ
นี่ อ่าเอ้ยอันนี้ต้องนับดีๆจริงๆเนี่ย
เออเออ ใช่
ฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ครับวียี่สิบบวก สองร้อยแปดสิบ damage นี่แน่
เออเช็คอีกทีเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่คูณสอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สองร้อยแปดสิบ damage ไอช็อตที่พี่นกตีแล้วไม่ได้ไพ่อ่ะมันมีกู้คืนอีกใบหนึ่งอยู่ในมือไงถ้าเกิดแก้ตรงนั้นอ่ะได้ไพ่เดียวแต่เกมจะไม่จบใช่ไม่คุ้มไม่คุ้ม
อ๋ออ๋อเด็ด ไม่คุ้มไม่คุ้มใช่ใช่ สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ damage หมดสภาพนี่ พี่นุกมีพลังงานไฟฟ้ายี่สิบใบนะยังมีเหลืออยู่เลย นี่ไง
ไง
ติดไผ่
อยู่ตรงนี้
ก่อยเลย
ถ้าถ้าตามธรรมชาติที่ผมเล่นนะผมจะหยิบผมจะหยิบอย่างนี้ขึ้นไป
ก็คือไม่มีวันได้อีกเลย ใช่
ไม่มีทาง
ไม่มีทางได้อีกเลย
ไม่มีทางได้อีกเลย
โอเคครับไปดู deck list กันดีกว่าน่าจะง่ายนะมีพลังงานได้ยี่สิบใบแล้วอะ
ใช่ จริงครับปักลุย
ครับผมเอาละครับผมนี่นี่ก็คือ deck ฮาราบารีของนันจโม deck ของนันจโม
อ่าเอาจริงๆนะถามพี่ปินนะเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
เด็กไม่เล่นเหมือนเดิมเลยแต่ว่า
ใช่
คานาริใบเดียวเต็มบอร์ด
ใช่ มันกลายเป็นว่าได้คานาริมาครับทำให้เราตั้งโปเกมอนวิวัฒนาการได้ง่ายขึ้นเราไม่จำเป็นต้องไปพยายาม Hyper Ball ทิ้งของอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เออมันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็พอเป็น structure เป็นคานาริที่สามารถช่วยให้เราตั้งบอร์ดได้อะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเร็วขึ้นเร็วขึ้นเราก็แค่เร่งจั่วทำไงก็ได้ให้เราจั่วผ่านมือให้เร็วที่สุดก็เลยกลายเป็นนกสามสี่สามเลยตั้งโปเกมอนพื้นฐาน
อ๋อก็คือเป็นตัวจั่วหลักเลยของเด็ก
ใช่ครับผมหลักๆแล้วจริงๆอ่ะเรามีโปรฟินสี่โปเกมอนพื้นฐานเยอะกว่ามันจะเป็น deck แบบที่เราอ่ะอยากตั้งโปเกมอนพื้นฐานเยอะๆแล้วเอาคานาริมาหานั่งโว
ร่างโตฮะใช่
ใช่มันก็จะโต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 อย่างที่เห็นกันนั่นแหละมันโตทีเดียวสามสี่ตัวได้เลย
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็เติมช่องได้
ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าติดพลังงานได้เรื่อยๆมันสามารถทำให้เราโจมตีเป็นไม่ว่าจะเป็นฮาราบารีตีสองร้อยสามสิบหรือว่าจะเป็นเจ้าบิลลี่บิลลี่ดามะก็ตีได้ใช่จริงๆ
ใช่
damage มันไม่ได้ต้องการมาให้มันตัวใหญ่ขนาดนั้นนะแต่มันเอามาตีแบบสองทีแปะๆสองร้อยสี่สิบ
ครับ
สองร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยก็แรงมากแล้วสำหรับโปเกมอนหนึ่งไพ่
ใช่
ครับผม แล้วมาดูที่ item กันบ้างครับผมมีโปรฟิน Hyper Ball นะครับผมมีโปเกเกียไว้หา support ทีนี้พอมีโปเกเกียแล้ว structure support เราก็เลยสามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้น
อ่า
ครับผมจำนวนไม่ต้องเยอะขนาดนั้นมีปณิธาลิเลียนันจโมคานาริเอาไว้ตั้งบอร์ดแล้วก็มีคำสั่งของบอสไว้เลือกเป้า
ครับ
ครับผมมีกู้คืนพลังงานคันเบ็ดชั้นยอดครับผมแล้วก็ stadium จะเป็นกักเอ่อ
ฮักโคซิตี้
ฮักโคซิตี้ครับผมพามพาม Catcher เป็น Ace Spec แต่ว่าจะมีหลายๆคนที่เลือกใช้เป็นคันเบ็ดแม็กซ์
อ่า
อ่ะสายนั้นจะเป็นสายที่อยากตีหน้าให้ตายคันเบ็ดแม็กซ์ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่พี่หนุ่มว่าก็เก่ง
เข้าใจ เพราะมันได้จี้ห้าใบ
ใช่บวกกับการที่ว่ามันได้โปเกมอนเติมด้วยถ้าเกิดฮาเอ่อเจ้าตัวฮาราบารีอ่ะเราถูกน็อกไปมันยังเอาคันเบ็ดแม็กมาแล้วก็สวนกลับได้เลย
ฮาราบารี อ่าใช่ใช่
ทันทีประมาณนั้นครับผมแล้วก็ใช่
เอามาติด จั่วได้อีกด้วย
ถูกต้องแล้วก็มีพลังงานอีกยี่สิบใบเท่านั้นเอง
แรงมาก
ใช่ครับผม
เออเด็กพี่นุ๊กกับเด็กผมก็ใส่พลังงานเท่ากันนะผมก็ยี่สิบใบ
<laughs> เออเนาะ
เออว่ะใช่เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งมานั่งนึก
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยว ใช่เพิ่งนั่งนึกว่าเออเนาะเราเป็นเด็กซัดกัน
เออ เออ
นะครับผมหมาป่าเดียวดาย
เดี๋ยวพี่นุ๊กใช้พี่นุ๊กใช้ support รัวๆเพราะพี่นุ๊กจั่วเก่งกว่า
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเด็กนี้การมันผ่านมือเยอะกว่า
ใช่ใช่ผมก็อยากจั่วเก่งอ่ะโดนตีน็อกเข้าไปไม่เก่งเลยแล้วถือจี้ไฟผมที่ผมที่ผมเอ๊ะช็อตนั้นเลยเอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะ
ถือจะเล่นผิดปะวะเออผิดจริงด้วย
<laughs> ผิดจริงด้วย ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับ deck ไฟฟ้าของนันจโม
ใช่ แรงมากง่ายขึ้น
นะครับผมใช่ ใช่แล้ว
ใช่ใครที่ชื่นชอบนะผมบอกเลยว่าเอามาเล่นได้เลยเติมแค่น้องคานาริเลยที่เหลือเหมือนเดิมปรับนิดหน่อยเด็กเก่งขึ้นมาอีก
ครับผม ใช่
step เลย
ได้ครับตอนนี้ยังหาของไม่ทันแต่ว่าพี่นุกจะไปทำ deck หรูมาให้ดูกันนะครับผมว่า deck นี้สว่างวาบพี่นุกบอกเลย
อ่า ใช่โอ
นะครับผมมี เอ อาร์ ทุกใบ้อ่ะ
ยจียี่สิบใบโอ้ยจีทองยี่สิบใบ
<laughs> โอ้ใจเย็นนะมีแค่ จี เอส อาร์ เท่านั้นแหละ
โอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป battle ของโปเกมอนนะครับ
ครับผมใครชอบนันจโมก็จัดตามกันได้นะครับ
ครับ
ครับผมวันนี้พี่นุกกับพี่ปิลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย